ทดสอบเดินรถไฟฟ้าสายสีเหลือง สีชมพู กันยายนนี้ประชาชนนั่งฟรี สาม เดือน กรมการขนส่งทางรางเปิดเผยความคืบหน้าการก่อสร้างโครงการรถไฟฟ้าสายสีเหลืองช่วงลาดพร้าวสำโรง วันนี้คืบหน้าไปแล้ว เก้าสิบเอ็ดจุดเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ และทางด้านของสายสีชมพู ช่วงแครายมีนบุรีมีความคืบหน้าถึง แปดสิบหกจุดห้าเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ขณะนี้อยู่ระหว่างการทดสอบการเดินรถ และจะทดสอบเดินรถเสมือนจริง ตั้งแต่เดือนกันยายนถึงเดือนธันวาคมนี้เป็นเวลา สาม เดือน โดยจะเปิดให้ประชาชนได้ทดลองนั่งฟรีก่อนจะเปิดให้บริการ ซึ่งจะทยอยเปิดเป็นช่วงๆ ตั้งแต่เดือนธันวาคมปีนี้ โดยสายสีเหลืองจะเปิดตั้งแต่ช่วงสถานีสำโรงถึงสถานีพัฒนาการ และสายสีชมพูจะเปิดให้บริการช่วงสถานีมีนบุรีถึงสถานีหลักสี่ และคาดว่าจะสามารถเปิดให้บริการครบตลอดทั้งสองสายได้ภายในกลางปีหน้า โดยคาดว่าจะมีการเริ่มราคาค่าโดยสารที่ สิบสี่ บาท และสูงสุดไม่เกิน สี่สิบสอง บาท ซึ่งขณะนี้ขบวนรถที่จะมีการนำมาให้บริการมาถึงประเทศไทยแล้ว ห้าสิบ ขบวน รวม สองร้อย ตู้ ขณะที่อีกมุมทางด้านของ บี ที เอส เองได้มีการแชร์คลิปเปิดใจ บิ๊กบอส นายคีรีกาญจนพาสทวงหนี้กรุงเทพมหานคร ที่วันนี้พุ่งเฉียด สี่หมื่น ล้านบาทแล้ว โดยนายคีรีได้มีการระบุช่วงหนึ่งในคลิปว่าตนเองก็อยากจะเห็นค่าโดยสารรถไฟฟ้ามีราคาถูกกว่านี้เช่นกัน แต่คงต้องใช้เงินอุดหนุนในอัตรา สิบถึงสิบห้า บาทต่อเที่ยวต่อคนต่อวัน ซึ่งไม่รู้ว่ารัฐบาลจะทำได้หรือไม่ ขณะที่การเดินรถทุกวันนี้มีค่าใช้จ่ายทุกวัน แต่ไม่ได้รับการจ่ายเงินจากภาครัฐ แต่ก็ยังต้องเดินหน้าอยู่ ซึ่งหากวันหนึ่งตัดสินใจหยุดเดินรถก็จะส่งผลกระทบต่อประชาชน